ไปต่อกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.เร่งยกระดับวิทยาลัยการอาชีพทั่วประเทศนำทักษะสามภาษาบวกหนึ่งดิจิทัลส่งเสริมผู้เรียนค่ะ นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นประธานเปิดการประชุมมอบนโยบายและแนวทางการยกระดับประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษากลุ่มวิทยาลัยการอาชีพในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อขับเคลื่อนอาชีวศึกษาให้เกิดผลเป็นรูปธรรม นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าสอศ.จัดประชุมมอบนโยบายและแนวทางการยกระดับประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษากลุ่มวิทยาลัยการอาชีพโดยให้ความสำคัญกับการสร้างระบบการเรียนรู้ที่ผู้เรียนมีความสุขมีความยืดหยุ่นและมีคุณภาพตามแนวคิดเรียนได้ทุกที่ทุกเวลามีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ และนโยบายสอศ.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ทันสมัยยืดหยุ่นและตอบโจทย์อนาคตผ่านกรอบ แปด Agenda พัฒนาอาชีวศึกษาทำดีทำได้ทำทันทีภายใต้แนวคิด โอ เวก วันทีม ค่ะ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าการพัฒนาอาชีวศึกษาโดยกลุ่มวิทยาลัยการอาชีพถือเป็นการผลิตและพัฒนากำลังคนสายอาชีพของประเทศจำเป็นต้องพัฒนาให้ตอบสนองความต้องการกำลังคนในแต่ละพื้นที่ได้อย่างตรงจุด รวมไปถึงการปรับการเรียนการสอนนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามามีส่วนในการจัดการเรียนการสอนตามแนวคิดพัฒนาผู้เรียนทักษะ สามบวกหนึ่ง ทักษะคือ สาม ภาษาคือไทย จีน อังกฤษในการส่งเสริมผู้เรียนมีทักษะที่ตอบโจทย์กับการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันสามารถใช้งานได้จริง และการจัดการศึกษาทวิภาคี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้มข้นร่วมกับสถานประกอบการพัฒนาหลักสูตรเดินหน้าความร่วมมือให้เกิดประสิทธิภาพเกิดประโยชน์กับผู้เรียนเน้นการจัดการเรียนรู้ที่ปฏิบัติจริงมีรายได้ระหว่างเรียนและการมีงานทำหลังจบการศึกษาค่ะ สำหรับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะจะส่งเสริมพัฒนาการจัดการอาชีวศึกษาให้เดินหน้าเชื่อมั่นในทุกท่านที่จะช่วยขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการร่วมสร้างความมั่นใจและประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนที่ส่งผลต่อการเรียนสายอาชีวศึกษาถ้าทุกท่านได้ปฏิบัติอย่างเข้มข้นและจริงจังทุกท่านสามารถผลิตกำลังคนอาชีวะและเพิ่มผู้เรียนได้ตามเป้าหมายอย่างแน่นอนและขอฝากให้ทุกท่านดำเนินงานตามกฎระเบียบของกฎหมายมีความรักความศรัทธาความเชื่อมั่นสามัคคีซื่อสัตย์สุจริตในองค์กรและผู้บังคับบัญชาและเป็นโอเวกวันทีมพัฒนาอาชีวศึกษาอย่างยั่งยืนเข้มข้นเข้มแข็งต่อไป